สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคย หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับ <coughs> จับคู่มาเจอกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ ไร้พันธนาการครับผู้ที่มีเรตติ้งนะครับ 1,269 นะครับตัวแทนตำบลนะครับอ่ะกินตัดเข้าไปจังหวะนี้หุบเรือนะครับ ก็เป็นเกม 10 นาทีนะครับของแอปหมากรุกขั้นเทพนะครับเราจะโจมตีโคนนะครับทิ่มเบี้ยริมขึ้นไปนะครับ เราจะทำให้โคนของสีอ้าวจังหวะนี้ก็ทิ่มใส่โคนเลยครับ โคนขาวเป็นรองเราหน่อยนึงนะครับโคนไม่ได้ใช้งานหนึ่งตัว จังหวะนี้ก็ ทิ่มริมขึ้นไป เบี้ยค้ำไปก่อนครับนะครับ โดนทิ่มริมมาก็หุบเรือครับ กินตัดมากินมากินกลับนะครับไม่โกงนะครับ พยายามหมุนโคนครับหมุนโคน หมุนโคนมาใช้งานครับ จังหวะต่อไปเรา โยกโคนครับออกไปทางด้านปีกขวานะครับเราจะเอาขุนไปเก็บทางด้านขวานะครับ ดันโคนขึ้นไปก่อนครับขุนมาแล้วครับไปครับ จะซ้อนเรือครับขึ้นขุนก่อนนะครับขยับขุนไปทางด้านขวานะครับ อีกหนึ่งตานะครับ ไม่ไว้ใจครับเรือนะครับ เรือของสีขาวสองลำนะครับสแตนบาย ก็ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับขยับขุนขึ้นไปนะครับ ถ้าทางไม่ดีเราก็จะต่อเรือทิ้งไปเลยนะครับ ก็เล่นเป็นหมากบกนะครับ จังหวะนี้ระเบิดเบี้ย ต่อเรือไปเลยครับ <coughs> ระหวาดระแวงครับระแวงกันก็ต่อเรือขึ้นไปครับกินมากินกลับครับกินจนหมดนะครับเรือ ตอนนี้ก็เป็นกองทัพบกนะครับ กองทัพบกนะครับหมากบกกันไปเลยนะครับ แต่ม้าถ้าเปรียบอีกอย่างหนึ่งม้าก็เป็นภาคอากาศนะครับ ไก่เก้าฟ้าตอนนี้เรตติ้งนะครับก็อยู่ที่เป็นตัวแทนตำบลเหมือนกันนะครับอยู่ที่ 1,000 ครับ254นะครับ ขึ้นขุนมายืนก่อนนะครับ จังหวะต่อไป ทิ่มเบี้ยยังไม่ดีครับมันติดตาลุกนะครับขยับขุนมา ทางซ้ายหนึ่งตานะครับ ติดตาลุก ไม่ดีนะครับขยับมาคู่ต่อสู้จะเอาไงต่อนะครับ หมุนโคนครับหมุนโคนเราระเบิดเบี้ยขึ้นไป เอาเบี้ยกินขึ้นไป เดี๋ยวเราจะโยกม้านะครับไปจับกินเบี้ยจุดอ่อนของสีขาวนะครับ เราไม่ต้องการให้สีขาวได้หมุนโคนมาใช้งานนะครับ หรือไม่ก็ต้องดึงให้เม็ดของสี ขาวนะครับกลับไปผูกเบี้ยครับถอยโคนแล้วนะครับถอยโคนก็ยกมาขึ้นไปนะครับ <coughs> ยกม้าขึ้นไปจับที่ตำแหน่งฉอชิงนะครับฉอชิง5โคนมาผูกเหมือนเดิมครับ ดึงขากางเกงไว้ก่อนนะครับเสริมขุนขึ้นไป โดนกินตัดกินแล้ว ก็เอาเม็ดกินขึ้นไปนะครับ เอาเม็ดมาต่อ เรายังไม่สนได้ไหมนะครับ ยังไม่สนนะครับ มาตัวนี้โยกกลับมา โยกกลับมาเดี๋ยวเขาเอาโคนขึ้นมาเล่นได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะบีบยากพอสมควรนะครับ ต่างคนต่างไม่มีเรือนะครับก็ค่อนข้างจะเสมอสูงครับเอาโคนมาจริงๆครับกลับไปที่เดิมครับนะครับ ดึงขากางเกงไว้ก่อนดีกว่านะครับ ไม่ต้องการนะครับให้โคนนะครับ โคนไปผูกนะครับทีแรกนึกว่าจะดึงมาไปผูก จังหวะนี้ ดันโคนขึ้นไปโจมตีเบี้ยนะครับ เอาเม็ดมาผูกนะครับ เม็ดมาผูก ถอยโคนมาก่อนครับนะครับเพราะว่าเราจะโดนรุกนะครับ รุกแล้วโคนเราจะขาดนะครับ ขาวขยับขุน คู่ต่อสู้ท่านนี้ก็มีแต้มนะมีแต้มอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับ เกมนี้ตึงมากครับ ค่อนข้างที่จะตึงมาก จังหวะต่อไปเราจะทำยังไงต่อนะครับ หมุนม้าครับหมุนม้า เดี๋ยวเราจะเอาม้าไปยืนแทนโคน ริมกระดานนะครับ หมุนม้าไปก่อนนะครับ พยายามสับตำแหน่งนะครับเอาม้าไปผูกไว้ครับผูกโคน เราจะได้ดันโคนขึ้นไปยืนได้ปลอดภัยนะครับ โดนรุกเราก็ยังไม่เสียนะครับ ถอยเม็ดมาต่อเม็ดดันโคนขึ้นไปเลยครับจับกินเบี้ยจุดอ่อนอีกแล้วนะครับ มันก็ต้องดึงขากางเกงก่อกวนนะครับ ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมพอสมควรครับนะครับ ก็หมากตัวก็เท่ากันนะครับ เอาเม็ดมาผูกเหมือนเดิมนะครับเราก็โยกม้านะครับไปยืนแทนโคนนะครับริมกระดานครับ ม้าหยดน้ำตาโดนรุกหนึ่งทีถอยลงมาถอยลงมาตรงๆนะครับถอยลงมาตรงๆต่อไปสีขาวเดินครับ นะครับประเด็นทันนี้ เดินดีนะครับเรตติ้งก็สูงนะครับ ท่านไร้พันธนาการนะครับ ขยับเอาโคนมาต่อเม็ด กินนะครับเมื่อไหร่จะได้เป็นโคนนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ เมื่อไหร่จะได้เป็นโคนเอาม้ากินขึ้นมาเราก็เอาม้ากินตอบ เอาม้ากินตอบโคนกินขึ้นมาเราก็กินเบี้ย2-1นะครับ กินเบี้ย2-1ครับไปครับเอาโคนกินเบี้ย2-1เราก็จะเป็นต่อเบี้ย1ตัวนะครับ แต่หมากก็ยังเป็นทรงเสมออยู่นะครับ เราก็มาดูกันก็ว่า สีขาวจะเดินยังไงนะครับ สีขาวจะเอาเสมอหรือว่าจะเอาชนะกับเราครับนะครับ จังหวะนี้ก็ต้องหมุนม้าครับหมุนม้ามากันขุนนะครับต้องมายืนอยู่ที่ตาชอชิงนะครับชอชิง7นะครับหมุนม้าลงมาครับ เอาขุนมาแล้วเอาม้าไปยืนกันก่อนนะครับ เอาม้ามาจับกินโคนก็เอาขุนไปผูก เราจะหมุนขุนนะครับพยายามหมุนขุนมายืนอยู่ให้ตรงกับขุนนะครับเพื่อกันขุน แต้มเนี้ย เราต้องถอยขุน เดินตัวอื่นไม่ได้เลยนะครับเดินตัวอื่นเราค่อนข้างที่จะแพ้นะครับถอยขุนลงมาครับถ้าสีขาวเล่นแต้มเสมอก็เอาโคนมาต่อครับโคนมาต่อก็ กินกันก็น่าจะเสมอครับ ขยับขุนหนีนะครับขยับขุนหนี ยกม้าขึ้นไปครับ จริงๆเราขึ้นขุนไปดีกว่านะครับ ไปแล้วครับคิดมากไม่ได้นะครับ เวลาเป็นรองนะครับเวลาเป็นรอง สีขาวจะเอาไงต่อนะครับ มันมีจังหวะที่เราจะลุก คู่ต่อสู้ไม่มีตัวเดินครับก็เอาม้ารุกไปก่อนหนึ่งทีครับนะครับ เราจะกินเบี้ยฟรีนะครับ คู่ต่อสู้ห่วงเบี้ยเอาโคนอยู่กับใครครับตำแหน่งนี้แลกกับเบี้ยไปครับ ดันโคนไปนะครับเราจะไม่ให้ม้านะครับ ได้ขยับม้าครับถ้าม้ามาให้โคนกินก็กินเอาม้ามากันครับติดม้าก็เอาม้าถอยลงมา ตัดขาม้าครับตอนนี้เราหักขาม้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะพยายามเดินขุนครับไปกินม้าให้ได้นะครับขยับขุนไป ขยับขุนไปจับม้ารุกเอาโคนกินนะครับ เบี้ยกินก็เอาขุนขึ้นไปยืน เรียบร้อยครับตำแหน่งนี้ก็คงไม่ยากแล้วครับ กินครับลุกไปหนึ่งทีนะครับ จังหวะนี้ก็จับกินเบี้ยครับนะครับ จับกินเบี้ยหงายตัวแสบให้ก็เอากินครับ เบี้ยกลับขึ้นมานะครับดันเบี้ยขึ้นไปครับ เอาม้าไปกันนะครับไม่ให้ขุนเข้ามาติดได้นะครับ หงายเบี้ยครับนะครับ ก็นับ64แล้วนะครับก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆครับดันขึ้นไป บีบขึ้นไปนะครับ ก็อยู่ที่คู่ต่อสู้นะครับว่าจะเลือกที่จะนะครับ อยู่มุมไหนนะครับ อยู่มุมไหนก็ตายครับเป็นเบี้ยเทียมแบบนี้ด้วยนะครับ ขยับขุนขึ้นไป ดันขุนเบียดเข้ามานะครับ เอามาเบี้ยลุกไปหนึ่งทีนะครับ เบี้ยล็อกไว้นะครับ เอา เบี้ยมาล็อกไว้อีกนะครับ ขยับม้ามาขยับม้ามา เอาเบี้ยมา จริงๆไม่ต้องขยับก็ได้ครับม้าจังหวะนี้เอาม้าไปกันครับ2ที3ทีจนแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับรับฟังหมากรุกไทยไก่ก้าวฟ้านะครับ ก็จนสวยงามครับก็ ฝากติดตามทางช่อง YouTube นะครับหมากรุกไทยไก่ก้าวฟ้าด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับโชคดีมีชัยทุกท่านครับสวัสดีครับ